ก็คือเหมือนเราได้ซื้อแบรนด์เนมลด 50% น่ะ
คือถ้าไม่บอกว่าเป็นมือสองก็คือ ไม่รู้ว่าพี่ปอยหนูจริงๆอะทุกคน
บ้าจริงบ้านใหม่ทำห้องแบบนี้ดีกว่า
ถ้าเกิดรับทำงี้ดีกว่า
นี่ออมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดูแบบ alert เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าออมเนี่ยจะพาสาวๆทุกคนไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมกันค่ะ แต่ว่าจะพิเศษกว่าทุกครั้งนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยออมอยู่ที่นี่ค่ะ ทะเด ร้าน Kanekoji ค่ะ ร้านนี้เนี่ยออมเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะ เป็นร้านแบรนด์เนมมือสองที่ใหญ่มาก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 นะคะ ที่สุดในกรุงเทพเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในเนี่ยจะหรูหราอลังการขนาดไหนนะคะ โอ้เย็นฉ่ำเลยค่ะทุกคน ข้างในตกแต่งหรูหรามาก จะบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยกว้างถึง 400 ตารางเมตร แล้วก็มีให้เลือกถึง 2 ชั้นด้วยกันนะคะ และที่นี่นะคะก็จะมี brand specialist เนี่ยคอยดูแลแล้วก็ take care เราด้วยนะคะ หรือว่าเราจะเดินดูของเล่น ๆ ของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวออมเนี่ยจะให้พี่ brand specialist เนี่ยแนะนำออมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Kanekoji ยินดีต้อนรับคุณ AomSushar ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ปอยเป็นแบรนด์เนม specialist ของที่นี่ค่ะ วันนี้ปอยขออนุญาตดูแลคุณ AomSushar นะคะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำที่โซนแรกกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาก็จะพบกับโซนโชชินค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าเป็น first impression ค่ะ เป็นความรู้สึกแรก ความประทับใจแรกที่ลูกค้าได้ก้าวเข้ามาที่ร้านเราผ่านกลิ่นกับเสียงค่ะ จะเป็นเสียงเพลงที่ทางร้าน create ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นกลิ่นน้ำหอมสูตรพิเศษเฉพาะ Kanekoji เลยค่ะ
อืมอ๋อแล้วที่นี่เนี่ยสามารถผ่อนได้ 0%ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ผ่อนได้ 0% 10 เดือนเลยค่ะ
อืมทุกรุ่นเลยเหรอคะ
ทุกรุ่นในร้านเลยค่ะ ทุกใบเลย
กิเลสมาอีกแล้ว <laughs> แล้วสำหรับซื้อออนไลน์นี่ก็สามารถใช้สิทธิ์ 0%ได้เหมือนกันไหมคะ
ได้เหมือนกันเลยค่ะทุกช่องทางเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ใน LINE หรือ Instagram ร้านค่ะ
ปกตินะพี่พลอยออมจะใช้บริการทางออนไลน์ ใช
ช้อปปิ้งออ่นไลน์ใช่ไหมคะ
ออมจะช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็มีเอากระเป๋ามาปล่อยด้วยนะ
ดีเลยค่ะ
ในทางออนไลน์ออมก็จะคอยคุยกับพี่เขาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมาสักครั้งหนึ่งนะที่เนี่ย
ได้เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าไว้ใจร้านเราได้เลยค่ะ และเราจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านแบรนด์เนมโดยเฉพาะเลยค่ะสามารถเอากระเป๋ามารับซื้อฝากขายฝากเลี้ยงได้ค่ะ
ค่ะ อืมอุ๊ยอันนี้ก็ไม่ได้เก่านะคะ
ใช่อันนี้
โลเอเว่อันเนี้ยน่ารักเลย
ยังมีอยู่ในช็อปเลยค่ะ
ยังมีอยู่ในช็อป
ในช็อปประมาณ8แล้วค่ะ
ก็คือเหมือนเราได้ซื้อแบรนด์เนมลด 50%น่ะคือถ้าไม่บอกว่าเป็นมือสองก็คือ
ถึงร้าน
ก็คือไม่รู้ว่าพี่ปอยเอาหนูจริงๆอะทุกคน มันไม่เหมือนนะทุกคน มันก็แบบ
ถ้าน้องกิบมากเลย
มันกิบมากอะเอาไว้ก่อนได้ไหมอะแบบจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ได้ค่ะ
เราค่อยมาแบบคัดออก <laughs> เธอกุชชี่อันนี้ดีอะเราอะใส่ 34 หรือไม่ก็ 35 35 ครึ่งลองก่อนนะ
นี่ค่ะเรามีโซฟาให้ลูกค้านั่งลองด้วย
ทำไมเราคุยกับรองเท้าได้อะ <laughs> แต่เราลองได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะคุณออ
โอ๊ยพอดี บ้าบอได้เหรอ เหมือนเตรียมลุกมาจากบ้าน เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บไว้ก่อน แล้วเอามารวมกันสิ่งที่เราแบบชอบอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ เมื่อกี้กำลังจะขึ้นชั้น2ไม่ได้ขึ้นสักที <laughs> ไม่ได้ขึ้นสักที <laughs> พี่บอยไปชั้น2กันค่ะ บ้าจริง บ้านใหม่ทำห้องแบบนี้ดีกว่า <laughs> ดีมากเลยอะ
ผู้หญิงทุกคนจะต้องแบบชอบและอยู่กับมันได้นานมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่ค่ะ ลูกค้าบางคนบอกว่าอยู่ที่ร้านแล้วได้ทั้งวันเลย
ใช่
ให้พี่ปอยอธิบายนิดนึงดีกว่าว่าห้องนี้ชื่ออะไร
ได้ ได้ค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะห้องนี้มีชื่อโซนว่าวาบิซาบิค่ะแปลว่าสุนทรียภาพอันเรียบง่ายค่ะคือเราจะรวบรวม multi-brand ทั่วโลกไว้ในห้องนี้เลยแล้วก็ห้องเนี้ยค่ะเราจะออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าเดินช้อปปิ้งอย่างผ่อนคลายสบายตาค่ะ
อุ๊ยอันนั้นใหม่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคน รุ่นที่เราหยิบไม่ถึง
เดี๋ยวปอยขออนุญาตเอาลงมาให้คุณออมชมนะคะ
นี่ค่ะ
ที่นี่เหมือนพิพิธภัณฑ์เลยพี่ปอยรู้สึกว่าเหมือนพิพิธภัณฑ์กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นนี้คือคุณออมแบบซื้อหนึ่งเหมือนได้สามเลยอะค่ะคือตัวนี้เราสามารถแบบถอดอ
อ๋อเออจริงด้วยว่ะ
c เซสซอรี่ทุกอย่างเล่นได้หมดเลย คืออันนี้ก็เอามาห้อยกับกระโปรงยีนหรือกางเกงยีนก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็ถอดแล้วก็ใส่โซ่สะพายขึ้นไหล่อย่างเดียวก็ได้
เฮ้ยราคาเต็มก็ต้องมีแสนกว่าบาทนะคะ
ใช่
ราคาออกช็อปอันนี้ 79,000 ทุกคนแล้วแบบเก่าตรงไหน <laughs> มือสองตรงไหนทุกคน ดีไหมคะ โอ้พี่ปอขายเก่งเนาะนี่ไงทุกคน ดีเนาะ เดี๋ยวลองสะพายได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวปอยขออนุญาตติดสายให้นะคะ
เข้าอีกแล้ว เหมาะไหมคะ
มีงานต่อไหมเนี่ยมีงานต่อไปด้วยเลยนะใบเนี้ย
<laughs> บ๊ายบาย
แล้วไซส์นี้แบบสามารถใส่ของได้จริงด้วยค่ะ แบบพื้นที่ข้างในก็ค่อนข้างกว้างเลย
โพส โพส ไม่มีได้ไงอ่ะโอเคค่ะรับค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
รับเหรอคะ
รับค่ะรับค่ะถามว่าที่นี่ไม่มีแบรนด์อะไรจะดีกว่านะคะ <laughs> มีทุกแบรนด์เลยนะคะ
ใช่ค่ะจบครบในที่เดียวเลยค่ะมาร้านเรา
จบครบในที่เดียวจริงๆค่ะถ้าเกิดของที่แบบเหมือนไม่เข้าคุณภาพของ Kanekoji เนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นคนชอบแบบขนมจีบ น่ารักไหมขนมจีบใบนี้ แล้วขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ เนอะวันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
ลองขอตัวนี้ได้นะคะคุณออม
7,000 เข้ากับเราไหม
เข้ามากๆเลยค่ะ
อีกแล้วเหรอ
เก็บไว้ก่อนไหมแล้วเราก็ค่อยมาเลือกคัดสรร นะเก็บไว้ก่อนนะ
ได้ค่ะ
แปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ห้องนี้ก็จะเป็นน้องๆกระเป๋าตังค์แบบเล็กๆกระจุกกระจิกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะก็จะเป็นโซนระหว่างทางเดินค่ะจะมีพวกกระเป๋าตังค์เพา
Card holder
card holder ค่ะ
การเอาไปไหนจอง ไหนเฮ้ยมึงเหมาะกับผู้ชาย
ไหนมาดูซิ
พอดีเลยอะค่ะ
อ่าไม่ใช่ไหมครับพอดี
ไม่ต้องปรับขายเลย
เฮ้ย
เลยครับ
65,000 คุ้มมาก
พอดีเป๊ะเลย
0% 10 เดือน
เดือนละ6,000กว่าบาท
เดือนละ 6,000 เฮ้ย คุ้ม
พี่ออมไม่น่าเป็นดาราน่าเป็น specialist
ไม่ก็คือฉันแบบเหมือนความที่เราชอบกระเป๋าใช่ไหมเราก็จะดูรุ่นนั้นรุ่นนี้แล้วมันก็น้อยมากที่แบบกระเป๋าทรงเนี้ยแล้วมันจะใส่โทรศัพท์ได้
ทุกคนไม่ได้มีแค่กระเป๋านะคะ ที่นี่มีทั้งเข็มขัด headband โอ้ย นาฬิกาแว่นตามีหมดเลยนะทุกคนอุ้ย <laughs> คือแบบทำใจไม่ได้อ่ะมันกระเป๋าใบนี้น่ารักมากน่ารักมาก
คุณออมแบบตาถึงมากเลยนะคะ
พี่บอยพูดอย่างเงี้ยต้องเสียตังค์แล้วสิ
ใบนี้หาไม่ได้แล้วเหมือนกันค่ะไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่น่ามีจริงๆ
ใช่
อุ้ย ให้ทายเท่าไหร่น้องชาแนล
15,000จ้ะ นี่ยังไม่รวมโปรโมชั่นท้ายคลิปนะ <laughs> ทุกคนคือเขาจะมีรายละเอียดที่ป้ายเลยนะคะ คือของมือสองบางอย่างอะบางทีอุปกรณ์ครบไม่ครบเนี่ยเขาจะมีช่องตรงนี้เลย ว่ามีอะไรบ้าง มีการ์ดไหมมีกล่องไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะติ๊กเลยว่าเขามีอะไรบ้าง ก็คือให้ข้อมูลเราแบบครบเลยนะคะ
ได้ ได้ค่ะ
ถ้าเกิดรับทำงี้ค่ะ ถ้าเกิดรับทำงี้
เดินทั้งร้าน
ถ้าเกิดรับพี่บอย
เดินทั้งร้าน ได้ค่ะรู้กัน
แล้วกัน
พี่ปอมถามนิดนึง ของเนี่ยอัปเดตตลอดหรือว่าเขาจะมีช่วง timing ในการอัปเดตยังไงบ้างคะ
ของเราอัปเดตทุกวันเลยค่ะ สามารถติดตามได้ใน Instagram ร้านเลยค่ะ @kanekoji_official ค่ะ
เดี๋ยวดูซิอมจะตาถึงอีกไหมจะทดสอบตัวเอง <laughs> อมจะทดสอบตัวเอง
ใช่ค่ะใบนี้คือใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เป็น rare item ค่ะหาไม่ได้
หาไม่ได้แน่นอนเลยอะ
ใช่ แต่ร้านเรามีค่ะ
แน่นอน แน่นอนเลยแล้วมันใหม่มากเลยนะพี่ปอ
ตอนแรกไม่มีทริคพอเห็นกระเป๋านี้
ใช่ ไปไหนดีนะ เวลาไปเที่ยวไหนดีนะ อุ้ยชอบมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คือบางทีไม่อยากจะแบบเอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะเนี่ยแบบว่ามันเขินตัวเองอะแต่เอาเยอะไงก็มันเขินแล้วก็แบบ <laughs> แล้วเรายังมีห้องอีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็น
เอ๊ะแต่ตรงมีห้องตรงไหนคะชั้นนี้มันดูแบบไม่น่าจะมีแล้วมีโซนลับๆอีกเหรอคะ
มี Special Room สำหรับคุณ AomSushar เลยค่ะ
หมดไปแล้วจะต้องหมดเท่าไหร่ในห้องเนี้ยลุ้นมาก
ได้ค่ะ เดี๋ยวปอยพาไปชมนะคะ
ได้ค่ะ
ห้องนี้เลยค่ะคุณออม
อุ้ย ห้องลับๆของเราอยู่ตรงนี้ทุกคน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เชิญเลยค่ะคุณออม
เฮ้ยทำไมหน้าอย่างนั้นนะ
เรามีห้องลับๆแบบคือประตูเขาเหมือนซ่อนแบบไม่มีอะไรเหมือนเป็นแบบเฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรนะผ่านเข้าไปไม่ได้แต่พอเปิดเข้ามานะทุกคน ก็คือแบบโล่งโปร่งแล้วดูน้องๆที่อยู่ข้างหน้าเราสิคะ คือแต่ละรุ่นนี่คือแบบ <laughs> มันเท่าไหร่นะรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำห้องนี้นะคะคุณออม
ค่ะ
ห้องนี้ชื่อว่า The Kintsugi ค่ะ แปลว่าศิลปะการซ่อมถ้วยด้วยทองค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้เราก็จะรวบรวมพวก Super Luxury Brand Name ค่ะ จะเป็น Chanel กับ Hermes ไว้ที่ห้องนี้เลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็คือเข้ามาในนี้ก็คือ ได้ทานของว่างด้วยเหรอคะ
อันนี้เราจะเตรียมเป็น Special Drink and Snack ค่ะ ไว้ต้อนรับให้กับลูกค้าของเราค่ะ ที่เป็น Red Member ขึ้นไปค่ะคุณออม คือมียอดการใช้จ่าย
อืม
500,000 บาทขึ้นไปค่ะ
อืมเอ๊ะพี่ปอยคะแล้ว ชิ้นที่แบบใหม่ที่สุดเลยเนี่ยอย่างแบบเพิ่งออกช็อปเลยที่นี่จะมีไหมคะ
มีค่ะ มีเป็น New ยังไม่เคยใช้ก็มีค่ะ เรามีทั้ง New Use Like New แล้วก็ Use ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
น้องหัวใจมีไหมน้องหัวใจ ตอนนี้เขาคิดกันมากเลย
ตอนนี้จะมีเป็นรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์คุณออม
เดี๋ยวนะคะมีด้วยเหรอคะ
คือจะบอกว่าน้องหัวใจอันนี้นะทุกคน
หายากมากนะคะทุกคน
ถ้าเราไปซื้อในช็อปเนี่ย ประมาณ 110,000 กว่าบาทนะ ถ้าออมจำไม่ผิด
นี่ออมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยพอคลิปนี้ออกไปนะออมจะบอกเลยว่าต้องมีคนมาซื้อแน่ๆเลยอ่ะ แล้วมีกระเป๋าใบที่แบบ เก่ามากๆเก่าที่สุดแบบว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในร้านเลยไหมคะ
ก็จะมีเป็นใบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ก็คือ
ชิมาลายัน
ใช่ Hermes Himalayan ค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือเขาจะทำลายให้ได้ inspiration มาจากภูเขาฮิมาลายัน
ถ้าใครเป็นสาวกน้องจระเข้นะคะ มาได้ที่ร้าน Kanekoji ค่ะ
พี่ปอยขายเก่งมาก
แล้วถ้าเกิดรุ่นไหนที่เราหาไม่ได้เนี่ยเรายังอยากได้ราคาดีๆอยู่มาที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าตามหารุ่นไหน แต่ถ้าเกิดว่าณตอนนั้นร้านเรายังไม่มีสามารถลงชื่อไว้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเข้ามาแล้วเราก็จะรีบแจ้งลูกค้ากลับไป
อืม บริการแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ ออมชอบใบนี้
อืม
น่ารัก
เซตเดียวกับกระเป๋าสตางค์เลยถ้าใช้คู่กันแบบยิ่งน่ารักเลยค่ะ
ใช่ มันรู้สึกว่าแบบมันซ่าๆดีอะแบบเนี้ย
สะพายขึ้นไหล่แบบไม่ซ้ำใครไม่ชนไหล่ใครแน่นอนค่ะรุ่นนี้
ขายเก่งมากพี่ปอย พี่ปอยใช้คำว่าไม่ชนไหล่ใครอะคิดดูดิไม่เคยได้ยินคำนี้เลยมันเป็นคำที่แบบมัน <laughs> อย่างเงี้ยพี่ปอยอะงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งรวบรวมสมาธินิดนึง <laughs> แล้วดูว่าเราอะได้กระเป๋าใบไหนไปบ้างนะคะพี่ปอย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะทุกคนก็คือของที่ออม CF ในวันนี้ใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่
เมื่อกี้เพิ่งรู้ราคาน้องใบนี้
อันนี้น้อง65,900 บาทค่ะคุณออม
อ๋อ ราคาดีมากเลยพี่ปอยวันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากของออมเลยนะคะต้องขอบคุณร้าน Kanekoji แล้วก็พี่ปอยด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับใครที่อยากช้อปปิ้งแบบออมนะคะกำลังชมคลิปออมอยู่เนี่ยออมมีโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะคะแค่มาที่ร้าน Kanekoji นะแล้วบอกว่าดูคลิปจากช่อง AomSushar นะคะ รับส่วนลด 1,000 บาทนะคะจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาเลยนะคะแต่สำหรับ 10 คนแรกนะคะที่มียอดซื้อขั้นต่ำเนี่ย 40,000 บาทก็จะได้รับส่วนลดคนละ 5,000 บาทไปเลยนะคะทุกคนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะและที่สำคัญนะคะทุกคนนอกจากจะได้รับส่วนลดแล้วเนี่ยก็คือ 0% 10 เดือนน่ะทุกคนอันเนี้ยที่แบบรู้สึกว่าคุ้มมากๆ
เพราะเราไปซื้อในช็อปเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ผ่อน 0%หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมรู้สึกแบบคุ้มค่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปอขอบคุณมากเลยค่ะคือคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าเปิดประสบการณ์การช้อปปิ้งของออมมากๆแล้วออมก็คิดว่าที่กรุงเทพหรือที่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยมีช็อปแบบนี้เลย
ช็อปที่แบบเหมือนเรารู้สึกว่าตอนที่เราไปต่างประเทศอะเราก็จะไปหาช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมที่เป็น multi-brand ใช่ไหมคะแล้วก็จะได้ไปดูแล้วพอปิดประเทศอะไม่ได้ไปไหนเลยแล้วที่กรุงเทพก็พอมี Kanekoji มาแล้วรู้สึกแบบ
สนุกกับการช้อปปิ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะคุณออมโอกาสหน้าเชิญคุณออมที่ร้านได้อีกนะคะ
ได้เลยขอบคุณพี่ปอยมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากมาช็อปแบบออมนะคะร้าน
ขอบคุณค่ะ
Kanekoji เนี่ยอยู่ในเมืองมากๆเลยนะทุกคนนั่ง BTS มาที่พร้อมพงษ์ใช่ไหมคะเข้าซอยสุขุมวิท 24 นะคะร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะเขียนว่า Kanekoji โดดเด่นเลยนะคะทุกคนและขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของออมนะคะหวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับออมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย